สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คือพระพุทธเจ้าที่เชื่อกันว่าเสด็จอุบัติในภัทรกัปนี้ ได้แก่ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า องค์ปัจจุบัน และพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปในอนาคต ความเชื่อนี้มีรากฐานที่ฝังแน่นในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน รายพระนามพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระกกุสันทพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งของภัทรกัป พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สองของภัทรกัป พระกัสสปะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สามของภัทรกัป พระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่และเป็นองค์ปัจจุบัน พระศรีอริยเมตไตร พระเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าที่จะอุบัติขึ้นในอนาคต คติความเชื่อและตำนาน ภัทรกัป ความเชื่อเรื่องพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เกิดขึ้นในสมัยของภัทรกัป ซึ่งเป็นกัปที่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ได้อุบัติขึ้นเพื่อมาตรัสรู้และเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตำนานกาเผือก บางตำนานเชื่อมโยงการกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ กับแม่กาเผือก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ในการอธิบายการเกิดของพระพุทธเจ้า คาถานะโมพุทธายะ คาถาบทนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ โดยณแทนพระกกุสันทพุทธเจ้า โม แทนพระโกนาคมนะพุทธเจ้า พุทธแทนพระกัสสปะพุทธเจ้า ทา แทนพระโคตมะพุทธเจ้า และยะ แทนพระศรีอาริยเมตไตรพุทธเจ้า การประดิษฐาน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นวัดที่สร้างพระพุทธรูปห้าพระองค์ที่โดดเด่น โดยเป็นพระพุทธรูปสีขาวบริสุทธิ์ นั่งซ้อนกันบนฐานดอกบัวขนาดใหญ่ และสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล